นะครับเพราะว่าทรงอยู่ภายใต้กฎหมายและอยู่ภายใต้พระ
ครับสวัสดี นี่คือบ้านภัทรไพรเวท 3 อุทยานทองนะครับ
พระเจ้าแผ่นดินไม่ทรงมีพระราชอำนาจในการเลิกใช้กฎหมายโดยพระองค์เอง
นี่คือดุกดิก
นะครับ เกิดปัญหาในการสื่อสารและการตีความ
ดุกดิกเขาเพิ่งตื่นนอนนะ นี่คือ
นะครับ พระราชประสงค์ของพระราชดำรัสในรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่
ภาพที่ record ไว้แต่ภาพความจริงเขาเพิ่งตื่นนอน
10 เนี่ย
สภาพเขาไม่เหมือนเดิมณวันนี้แล้ว
สม่ำเสมอมาตลอดว่า
เราก็ต้องเห็นใจเขานะครับ
ไม่ให้ใช้มาตรา 112 อย่างพร่ำเพรื่อและไม่เป็นธรรม
โอเค และ
เพื่อกลั่นแกล้งคนที่เห็นต่างทางการเมือง
นี่คือ อุปกรณ์ที่สะสมมา
แต่ไม่ได้ทรงบอกว่าให้ยกเลิกการใช้มาตรา
ไม่ว่าจากการท่องเที่ยว
112 เพราะการยกเลิกการใช้มาต่รา 112เนี่ย
จากอะไรตางๆ อันนี้มุมของเฟิร์สเขานะครับ
เป็นสิ่งที่ทรงทำไม่ได้เนื่องจากทรงอยู่ภายใต้กฎหมาย
เขาใช้ทำงาน อันนี้โต๊ะกินข้าวเนี่ย
แล้วก็ทรงทราบและเคารพกฎหมายเป็นอย่างดี
อันนี้สภาพปัจจุบันเขาคือเขานอน
แต่ว่าเกิดการสื่อสารที่
แต่ยังไม่ติดเตียงนะครับ
ผิดพลาดแล้วก็เกิดความเข้าใจที่ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากเรียนประเด็นนี้เป็นประเด็นที่
ยังเดินได้ แต่ ก็
1 ข้อ 2นะครับ
ไม่ค่อยเคลื่อนไหวไหวติงอะไรเท่าไหร่
กฎหมาย 112 ไม่ใช่ lese majesty law อย่างที่ฝรั่งเศสใช้นะครับ
เราก็ต้องคอยดูแลเขาต่อไป
กฎหมาย 112 เนี่ยนะครับตามป
ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น
อาญาเนี่ย มาจากความผิด 3 มูลฐาน
สิ่งไหนที่
ซึ่งเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนนะคนธรรมดาได้รับการปกป้องสิทธิมนุษยชนอย่างไร
เขาอาจจะ ไม่ ช่วยตัวเองไม่ได้เราก็ช่วยเหลือเขา
พระเจ้าแผ่นดินก็
เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับ
ทรงสมควรจะได้รับการปกป้องสิทธิมนุษยชนเช่นนั้นและอาจจะต้องมากกว่าด้วยเพราะทรงเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
ข้างนอกก็ของรกอันนี้คือของที่รอขาย ยกเว้นมอเตอร์ไซค์นะครับ
และทรงเป็นองค์พระประมุข
แต่ว่าอย่างอื่นคือรอขายเป็น
ความผิดของมาตรา
ของเก่า
112 เนี่ยนะครับ ฐานความผิดแรกเนี่ย
ตามรถเล่รับซื้อของเก่าต่าง
เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทนะฮะคือ
ๆก็ไม่เป็นไร
head of state defamation นะครับ
เราก็
ซึ่ง defamation เนี่ยนะครับสำหรับคนทั่วไปก็ต้องคุ้มครองเช่นเดียวกัน
ยอมเก็บเอาไว้ รกหน่อยแต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือเยอะครับในบ้าน
นะมูลฐานความผิดที่ 2 ก็คือมูลฐานความผิดในการดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ insult
ไปดู ตรงมุม นั่งเล่นนะครับ
head of state นะครับ
หน้าบ้านประตูรั้ว
แล้วก็มูลฐานความผิดที่ 3 นะครับ
คือบ้านหลังนี้เราก็ซื้อมือสองมาอย่างว่า
เป็นเรื่องของการ
ก็ค่อยๆ
ขู่อาฆาตมาตร้าย
ดูแลปรับปรุงไป
ซึ่งก็เป็นเรื่องของ
ศาลาเนี้ยมุมเนี้ยเดิมเป็นต้น
threaten to life นะครับ
มะม่วง เราก็
for the head of state นะครับ ซึ่งความผิด 3 อันนี้นะครับ
โค่นต้นมะม่วงออกไป เอาศาลามาตั้งแทน
รวมอยู่ในมาตราเดียวคือมาตรา
แล้วก็มาปรับปรุงต้นไม้
112 นะครับ ซึ่งถ้าถามผม ผมอาจจะอยากแก้ให้แยกเป็น 3 มาตราซะด้วยซ้ำ
ที่อยู่ริมบ่อโอเคครับจบแล้วนะครับ
นะแต่